สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เซียงบีนกเขาใหญ่สายพะเนียดเมืองร้อยเอ็ด เดินทางมาฮอด อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้องเที่ยงคืนนิดๆนะครับ ที่ผมบอกพี่น้องว่า ถ้าฝนบ่ตกคือสิได้ต่อนกพี่น้องแต่มาฮอดแล้ว บ่เป็นไปตามที่คิดครับผม กำลังลงเม็ดเลยครับนี่ ฟ้าบ่เปิดนะครับ ภาวนาว่าช่วง สวยๆนะครับสายๆหน่อยนะ ช่วงเที่ยงบ่ายไปฟ้าสิเปิดนะครับมีไทบ้านเพิ่นมาซี้เป้าแล้ว นกหลายว่าซั่นว่า ภาวนาว่าให้ฝนเซาอย่างเดียวครับผม ไล่เจ้า กวนอูนะครับใส่ พะเนียดเล่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง ภาวนาว่าให้เซาเร็วๆนะครับอยากไปต่อเราดีพี่น้องนี่มาหาล่าแต้มแล้ว ระยะทางจาก สมุทรปราการมาพีก็ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยโลแล้วครับสามร้อยนิดๆนะครับมันเป็นอำเภอสุดท้ายก่อนสิฮอดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ เป็นภาคกลางสิเข้าอีสานแล้วนะครับเป็นพื้นที่ต่อเขต ฝากนี้ไปหน่อยหนึ่งก็เป็นอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ฟังเสียงเจ้า กวนอูนำกันครับ ไล่เข้ากรงไว้ก่อนครับพี่น้อง กะว่าช่วงบ่ายบ่ายฟ้าเปิดนะครับ จั่งสิออกไปเล่นทุ่ง แต่คันอากาศเป็นจั่งซี้ก็บ่ได้ไปแล้วครับ นอนฟังอยู่เรือนล่ะ นกมันคึกพอแรงแล้วล่ะ คนก็คึกเดะหั้น แต่ว่าบรรยากาศบ่ทันให้ครับ ยังมีฝนรินปรอยปรอยนะครับ เมื่อคืนมาจากสมุทรปราการก็บ่ตกนำทางนี่พี่น้อง มีรินอยู่ก่อนสิฮอดเพชรบูรณ์นี่ล่ะนะครับ จะเลยเพชรบูรณ์มาบ่แม่นบ่แม่นก่อนเพชรบูรณ์นะครับ เลยเพชรบูรณ์มาหาอำเภอหล่มสัก แล้วก็มาหล่มเก่านี่นะครับ มีฝนรินริน แต่ว่าก่อนหน้านั้นบ่ตกครับ แถวหนองไผ่ บึงสามพัน ศรีเทพ ทางผ่านมาวิเชียรบุรีนี่บ่บ่ตกเลยครับ อากาศดีอยู่ ผมก็ภาวนาอยู่ โอ้ย มื้ออื่นเป็นจั่งซี้แหน่เด้อว่าซั้น เห็นแต่มาฮอดนี่แสงแสะแต่ตีสามพู้นครับ คันได้ออกไปก็สิพอมีลุ้นพี่น้อง ขอให้มีนกป่านะครับ ได้เก็บบรรยากาศไปฝาก เอฟ ซี ก็แล้วกันล่ะ บรรยากาศอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ เดี๋ยวให้นกได้กินอาหารกินน้ำพักผ่อนครับ กำลังพานกเดินทางไปหมายครับพี่น้อง แต่ว่ามีสายฝนนำทางครับนี่ โอ้ยจักสิเป็นจั่งใดดอกนะครับ ไปเบิ่งจักคราวครับ คันบ่คือก็พากันเมือนะ ได้มาฮอดแล้ว ยังบ่ยังก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก็ยังดีครับพี่น้อง เอาขุนพลคู่ใจอีกตัวหนึ่งแหละครับ ลูกผสมสายต่อดินเมืองขอนแก่น กับหมูปลาลอยบ่ได้เอามาครับ ตอนแรกว่าสิเอานกมาสองตัว คือถือกแล้วนะ เอามาตัวเดียวนี่ เอามาสองตัวก็สิบ่ได้ต่อคือเอาคันสถานการณ์เป็นจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ ไปทางหน้าคือจังหวัดเลยเนาะลุงเนาะ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ เขตต่อเขตอำเภอหล่มเก่านี่ สุดท้ายของเพชรบูรณ์แล้วครับ ไปพุ่นก็เป็นดินแดนภาคอีสานนะครับ ไปเข้าไปนี่จะเข้า
เน้นเน้นทะลุน้ำหนาวได้
ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ เมื่อเช้านกก็นกต่อขันดีเด้ครับนี่ อยู่ในกรงก็ได้ แต่ว่าออกมาฮอดปีสิมีนกป่าขันบ่ครับ เพราะว่ามันฝนตกรินนะครับ รอให้ฟ้าเปิด บรรยากาศคือกันกับไปกาญจนบุรีมื้อนั้นกับพี่หมูเลยครับนี่ คือจั่งซี้ล่ะ รินสลับกันกับแดดนะครับ แต่ว่ามื้อนั้นมันมีแดด แต่ว่านี่แดดบ่ค่อยหลายครับมื้อเช้านี่ แดดคราวหนึ่งก็ฝนลงมาอีกครับพุ่นน่ะ ขี้ฟ้าไหลมาแต่ทับเบิกพุ่น ลงไปข้างล่างเลยลุง ครับ เราลงไปเบิ่งถ้าจะทางหน้าฝนบ่ตกครับ เนี่ยเบิ่งป้ายพี่น้องนี่ เนี่ย ฝนลงเม็ดปรอยๆครับผม โอ้ย ทำเลดีพี่น้อง ทำเลดีหลาย หม่องต่อนกบ่อึดครับ แต่ว่าปัญหาคือสภาพอากาศบ่เป็นใจครับนี่ ผมภาวนาอยู่ว่า โอ้ย คันฝนตกมันบ่ได้ต่อเด้อแม่นอีหลี ครับ ทำเลป่าสักนะครับ บรรยากาศอยู่ทั้งภู ครับ โอ้ฝนลงเม็ดเม็ดใหญ่อยู่พี่น้อง แข้งเปียกแล้วครับนี่ <laughs> เป็นจังหวะกัน กำลังยางหาไม้พี่น้อง แดดสลับฝนนะครับแต่ว่าฝนเจ็ดสิบแดดสามสิบ นี่เจ้าทินมาเดือดร้อนแล้วพี่น้องนี่ ผมจะลงไปใส่หูปุ่นครับ จะมีนกบูบูพี่น้องบ่ทันได้ยินเสียงอยู่ครับ เนี่ยบรรยากาศ เพชรบูรณ์ครับ มองครับพี่น้องได้ยินเสียงนกขันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เอา ได้ยินเสียงนกป่าก็ดีใจแล้วครับ ขันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวยางไปแท่งมึงจะเข้า คอยสีใหญ่ครับพี่น้อง ย่างเข้ามาในซอยแล้วบ่มีช่องสิใส่เลยพี่น้อง เป็นป่าทึบนะครับบ่มีทางย่างเข้าไปเลย เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง หกย่างยากนะครับผม ฝนเศร้าแล้วครับนี่บรรยากาศเป็นใจแล้วแต่ว่า หมองสิใส่ไหมครับที่ว่าได้ยินเสียงนกขันนี่มันเข้าไปบ่ได้ครับบัดนี้ มันจะเลิกเข้าไปอีกประมาณจักห้าร้อยเมตรนะครับ เสียดายอยู่โอ้ย นี่พี่น้องต้นกระดูกใสนี่ เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านเคยเห็นต้นกระดูกใสนี่ครับนี่ นี่ นี่ครับ ขาวๆนี่นี่ครับใบมัน ใบเป็นแบบนี้นะครับ ต้นกระดูกใส ยาถ่ายพยาธินกเขา นี่ครับ นี่แหละต้นเลยนี่นี่ เนี่ยเงาๆนี่ ครับซ้ำนี่ก็เฮ็ดยาได้แล้วครับ มีช่องเขาเลยครับผม หน่อไม้หลายครับ กันมุ่งมาหาของป่า บรรยากาศบ่ไห้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ แต่ว่ากลับมาสำรวจทำเลไว้นะครับเพื่อได้มาอีกออกพรรษาครับก็สิมีหม่องต่อนกพอดีเลย ครับก็สิกลับเข้าบ้านแล้วครับผม มาหาเบิ่งทำเลอีกหม่องหนึงพี่น้อง เป็นตามีนกหลายกันครับผม เดี๋ยวทางผลมีอยู่ครับเพราะมีนกอยู่แต่ว่าบรรยากาศมันบ่ไห้ครับผมฝนมันตก แต่ฝนบ่ตกนี่ไงเลยครับมื้อนี้ มวนกรุบเลยนะครับ อืมเสียดายอยู่ มาช่วงพรรษาพอดีพี่น้องฝนหมดแล้ว มานี่เลยนะครับนี่ได้แล้วฟังเสียงนกไว้แล้วครับ ถามเขาเจ้าว่ามุ้ยฟูมาต่อจากเถื่อว่าซั่น คืออยู่พี่น้องคืออยู่ เจ้ากวนอูบรรเลงแล้วครับผม หมายที่สองของมื้อนี้ครับ มีนกป่าเสียงเงี้ยทางผลพี่น้อง การมันบ่เขาผมจึงจึงสิใหญ่ไปใช้ผลนะครับในตอนนี้คือรุ่นบ่ให้ฝนตกอย่างเดียวครับ ตอนนี้ฝนเศร้าแล้ว ทางนี้นกป่าครับผม เป็นนกเลี้ยวนะครับ มารู้ว่าตันบ่ มีนกมาเขาเถียงเหรอพี่น้องครับผม ลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน เจ้ากวนอูจะทำได้หรือเปล่าบรรยากาศตอนนี้ ฝนลงเม็ดนะครับ เสียงเหียกคือเสียงเจ้ากวนอูครับเสียงขันโยนนี่ในป่านี่คือเสียงนกป่า รอลุ้นครับว่าสิออกมาบ่ แต่มันอากาศแดดๆจักหน่อยนกหาวโพดแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันฝนตกมันก็เซานะครับนี่กำลังลงเม็ดอีกแล้วนี่ ได้บ่ได้ก็ให้นกมันได้สู้เต็มความสามารถมันล่ะครับ เนี่ย เจ้ากวนอูเหียกอยู่นั่น ผมยับออกมาใส่ขางหนทางเลยพี่น้องใส่สายไฟเลยครับนี่ เพราะว่านกว่าลงไปทงครับนกอยู่ในป่าติดบ้าน ผมก็เลยยับมาใส่สายไฟครับ นี่กำลังเหียกใส่กันแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เสียงคู่นำนำพอดีกับคนมากแล้วพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับ เจ้ากวนอู คนไก่ทางมาพอดีครับผมขออนุญาต เอานกลงไปเก็บครับมาแล้วครับมาแล้ว แน่นอนขนาด เสียดายว่าโตเสียงไงบ่ลงนะครับพี่น้องลงตัวเสียงหน่อยครับ ตัวนี้เสียงห้องขนาดนี้นี่ เอาละได้นกเลี้ยงแล้วเพิ่นว่าหลายโพดว่าซั่นนก กระด้ามาต่อเอาว่าซั่นมุ้ยผู้เลี้ยงแถวนี้ว่าบ่ดักบ่กิน นะครับมีแต่เอาตะไคร้ดักนกพิราบแล้วมันติดว่าซั่นว่า ก็เลยบอกเขาเจ้าว่าคันติดในตัวใดงามๆเอาไปตาผมในเด้อสนุก ออกพรรษาสิมาหาสนุก พี่น้องไทยลมครับผมมา นี่เที่ยแรกตอนผมอยู่ปสองครับพี่น้อง
จัดไปครับหนึ่งแต้ม
สุดยอดครับ
อืม
ใหม่ที่สองครับพี่น้องครับผม โชคดีที่เอานกลงท่านครับพี่น้องใส่ได้ข้าวหนึ่งฝนลงมาครับ เอาเก็บหนึ่งแต้มนะครับสำหรับ การออกทริปเพชรบูรณ์พี่น้องอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปเจอกันอยู่บ้าน ไปเบิ่งโตตนเฉลยชัดๆนำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มื้ออื่นก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ มีธุระวันจันทร์ครับไปเป็นวิทยากรอบรม อยู่เทศบาลแล้วพี่น้องล่าก็ล่าบ่ได้หนีก็หนีบ่ได้ครับ หนังสือออกมาแล้วหนังสือคำสั่งออกมาแล้ว มาแต่จ่าว่าจะไปใส่ยุดเงี้ยวๆนี่มักวิ่งงานเขามาแทรกนะครับ อากาศดีครับผมแต่ว่าคันช่วงสีดีครับคือแนะนำนะครับเที่ยวเพชรบูรณ์นี่ท่านใดบ่เคยมา <laughs> ท่านใดมาแล้วก็น่าสิรู้จักดีนะปลายฝนต้นหนาวนะครับประมาณ ปลายปลายกันยานะครับหรือว่าตุลาเนี่ยมาหาพฤศจิกาช่วงนี้อย่ามาช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่มันคนหลายครับ แม้กระทั่งเจ้าภาพบ้านเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยออกไปไสช่วงปีใหม่เพราะมันรถติดนะครับคันให้ดีคือประมาณช่วงพฤศจิกานะครับปลายฝนต้นหนาว เที่ยวภูทับเบิกครับ อันนี้ผมก็สิ ขันมันออกพรรษาบ่ติดภารกิจหยังนะครับ ปิดเทอมหน่อยนี่แหละ หยุด สองสามมื้อต่อกันก็สิมานะครับมา ล่าแต้มคือเก่าล่ะครับนกปานนั้นนกนกต่อก็สิขนเต็มหมดแล้วครับเจ้าลำเพิ่นเจ้าดาวไฟ ไปเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้อง โอ้ตนเฉลยชัดๆครับพี่น้อง เฉลยเมืองลมเก่านะครับ สนับปีกแต่งามเม็ดข้อไล่ดีครับเสียงกลางๆนะครับเขามาเถียง ตอนอยู่ต้นซักพี่น้องแล้วก็บินกลับไปนะครับบ่เขาผมก็เลยใหญ่ไปใส่สายไฟมาได้ว่าเขาเนี่ยครับที่จริงตัวหมายคือตัวเสียงกลางงี้นะครับเสียงกลางเต็ม เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ <laughs> ออกพรรษาสิมาแก้มือครับให้หมดฝนก่อนพี่น้อง บ่แน่หรอกครับขั้นเตรียมมื้ออื่นเช้าก่อนกลับคันอากาศเปิดนะครับฝนบ่ตกผมก็สิไปแท่งแต่เช้า อาจจะมีหลุนจากไม้สองไม้ครับก่อนสิเดินทางกลับสมุทรปราการนะครับ ตัวนี้ ลุงเพิ่น มักว่าซั่นว่า ได้เสียไว้ถ้าช่ำให้เพิ่นนะครับเอาไปช่ำไว้ละเอียดพุ่นล่ะครับพี่น้องนะครับยามเพิ่นไปละเอียดเพิ่นก็สิ ไปเบิ่งพอดี ครับ ตั้งชื่อเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้ากวนอูนะครับผม มื้อนี้ว่าแม่นสิบ่ได้ต่อแล้วครับพี่น้องคือจังพี่น้องเห็นแต่ช่วงเช้าแล้วครับฝนเม็ด แต่ตอนไปต่อก็ ฝนลงเม็ดคือกันครับแต่ว่ามันก็พอ พอมีช่วงเวลานะครับช่วงช่วงแดดออกแท่งนกได้ มื้ออื่นคันแม่นบ่ตกนะครับผมก็สิออกไปแท่งแต่เช้า คันฝนบ่ตกดิพี่น้องกันอากาศดีๆนะครับออกไปแต่เช้าพอตอนสิกลับมาวันนี้ต้องกินแล้วก็กินข้าวกลับพอดีครับ สี่รถขับรถสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับฮอดสี่ชั่วโมงนิดๆแล้ว ครับ บ่ได้ไป โดนคือเมื่อบ้านนะครับเพราะว่ามัน สามร้อยกว่ากิโลนึงนะครับ อาจจะได้ไปแวะ ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนเข้าสมุทรปราการครับพี่น้อง อยู่น้ำเสียเจตมีแต้มสามสิบเจ็ดแต้มนะครับมาอยู่น้ำผมปัจจุบันเนี่ยสี่สิบสองแต้มนะครับ นับสี่สิบสองแต้มที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับ เจ้ากวนอูสาย ดินเมืองขอนแก่นนะครับลูกผสมสายดินเมืองขอนแก่น ลูกพ่อของพีเปเลนะครับเลี้ยงโดยปีเตดอนบม ครับ เอาประมาณนี้แหละครับผมเฉลย เสียดายตัวไม้บ่เขาพี่น้องเอ้ย ตัวเสียงใหญ่นะครับเสียงกลางเต็ม มารอบหน้านะครับจังสิมาแก้มือนะครับมี นกพอได้ฟังอยู่ละเดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละครับก็สิไปฟังอีกรอบหนึ่งก่อนกลับ ไปซ้ำไม้นะครับมันมันเอาเอินไปซ้ำไม้ ครับท่านใดสนใจดินเอียดนะครับไม้กระดูกใสตอนนี้ยังมีอยู่นะครับเด้อ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ